ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet จำนวน สี่ร้อย บาทที่จะทำการถอนให้ดูในคลิปนี้ใครที่กำลังมองหาวิธีการหารายได้เสริม TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับ สี่ร้อย บาทในคลิปนี้จะทำการถอนให้ดูเนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ มีชื่อว่า Novelah นะครับ ให้เราเนี่ยทำการพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้ แล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย วิธีการสมัครผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยทางแอปนะครับมีกิจกรรมเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทให้เราเข้าร่วมด้วยนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับ ถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับ พอเราทำการสมัครเสร็จนะครับ ก็หน้าแอปเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกคนนะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า เมนูด้านล่างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการนะครับถอนเงินให้ดูก่อนว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรทำอย่างไรถึงจะทำการถอนเงินได้เนาะโอเคนะครับ เวลาเราทำยอดคะแนนครบตามจำนวนขั้นต่ำที่เขากำหนดรายการไว้แล้วเนี่ยดูคะแนนของเราตรงนี้ เวลาเราจะทำการถอนเงินให้เรากดมาที่เมนูของฉันเมนูสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่าไถ่ถอนนะครับไถ่ถอนตรงนี้จะมีเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับ iOS ไม่มีนะ iOS จะไม่มีการถอนเงินนะครับสำหรับมือถือ iOS หรือว่า iPhone เนี่ยมันดาวน์โหลดเล่นได้นะ แต่ว่าจะถอนเงินไม่ได้ เวลาเราสมัครแล้วเนี่ยใน iPhone นะ เวลาเราจะทำการถอนเนี่ยก็แนะนำเป็นในส่วนของ Android เข้าไปที่มือถือ Android หรือว่ายืมมือถือ Android ของเพื่อนของเราก็ได้ ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ล็อกอินตามบัญชีที่เราสมัครไว้บน iPhone แล้วก็เข้าไปถอนเงินได้เหมือนกันนะ กดเข้าไปที่คำว่าไถ่ถอนนะครับสำหรับการถอนเงินของแอปนี้เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น สอง รายการเนาะเป็น TrueMoney Wallet แล้วก็ PayPal นะครับ ตอนนี้ PayPal ในประเทศไทยนะครับไม่สามารถใช้ในการรับเงินได้แล้วนะ ต้องเป็นการทำธุรกิจออนไลน์เท่านั้นนะครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ก็สามารถใช้ PayPal ได้เนาะ ถ้าเราสมัคร PayPal ได้เนาะสำหรับเพื่อนบ้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา ลาว เวียดนาม หรือว่าพม่านะครับ ที่สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ แล้วก็มี PayPal ในการใช้งานเนี่ยก็สามารถถอน PayPal ได้นะสำหรับไทยเรานะครับก็เป็น TrueMoney Wallet เลยนะครับ ขั้นต่ำในการถอนเงินจะอยู่เพียงแค่ สิบ บาทนะครับ จะถอนได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถถอนเพิ่มได้นะครับผม หนึ่งร้อย บาทเริ่มต้นนะครับในการถอนเงินนะสองล้านห้าแสนคะแนนนะครับ ไม่เชิญเพื่อนถอนได้เลยนะครับ มีคะแนนครบแลกเปลี่ยนได้นะ แลกได้สูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ ห้ ห้าร้อยสามสิบ บาท ผมสามารถแลกได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อวัน ถ้าผมต้องการแลกที่ ห้าร้อย บาทเนี่ยผมก็ต้องแลกในวันพรุ่งนี้ด้วยอีก หนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็จะเลือกเป็นรายการ สี่ร้อย ก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้จะเป็นข้อตกลงในการแลกเงินมีทั้งหมด สี่ ข้อ ทำการอ่านให้เข้าใจก่อนการแลกเงินนะครับ กดเห็นด้วยนะสำหรับในการแลกรับรางวัลนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลนะครับในการรับเงินหนึ่งเลยคือเลขบัญชีนะครับอ่ากรุณาใส่ชื่อเต็มก่อนนะครับอ่าไม่ใช่เลขบัญชีเนาะเขียนคำว่ากรุณาใส่ชื่อเต็ม ชื่อเต็มเนี่ยต้องเป็นชื่อจริง นามสกุลจริง เป็นภาษาไทยได้นะ ห้ามพิมพ์ชื่อเล่นนะครับใส่ชื่อตามบัญชี True Money Wallet ของเราเลย เพราะว่าเขาจะได้ตรวจสอบได้ง่ายนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหาในการโอนเงินนะครับ ใส่เบอร์ Wallet ด้านล่างนะครับสองช่องตรงนี้ แล้วก็กดแลกเปลี่ยนได้เลยนะ โอเคนะครับ ผมได้ทำการส่งข้อมูลนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว กดตรวจสอบได้เลย พอเรากดตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่การแลกเงินของฉันเนาะ เป็นประวัติการแลกเงินของเรานะครับ อันนี้คือรายการล่าสุดที่เราแลกไป สี่ร้อย บาทเมื่อกี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือน สิบ นะ สองพันยี่สิบสี่ อยู่ระหว่างรอดำเนินการ ก่อนหน้านี้นะครับผมแลกไปที่รายการ สี่ร้อย บาท ก็ได้รับการตรวจสอบสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แลกไปเมื่อวันที่ สาม เดือน สิบ นะ สาม เดือน สิบ นะครับ คือยอดล่าสุดที่แลกไปก็ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือประวัติการแลกเงินนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการถอนเงิน วิธีการทำเงินมาดูที่เมนูที่หนึ่งด้านซ้ายมือ ตรงนี้จะเป็นศูนย์หนังสือนะครับในการอ่านนิยายต่างๆ เพื่อที่จะทำในส่วนของคะแนนเหรียญทอง ตรงนี้ก็ยังมีอีก สี่ เมนูด้านบนนะครับที่เราสามารถเข้าไปทำคะแนนเพิ่มเติมได้สำหรับสายเล่นเกม หรือว่าดาวน์โหลดแอปติดตั้งนะครับอ่ะกดเข้าไปที่อันแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของอ่าตัวเกมต่างๆ ที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลด หรือว่าติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะทำภารกิจเพิ่มเติมได้ อันนี้เราก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลย ตัวที่สองนะครับก็รูปแบบเหมือนเหมือนกันนะครับ จะมีตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งทำภารกิจได้ในการรับคะแนน แนะนำอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้เราดูตัวภารกิจด้วยเนาะว่าภารกิจเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นเกมเนาะเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อน แล้วก็ทำการสมัครเข้าไปเล่นนะครับ พอเราดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ดูภารกิจนิดนึงว่าภารกิจเนี่ยเขามีขีดจำกัดกี่วันนะครับ อันนี้คือเราจะต้องเล่นให้ครบระดับเลเวลหนึ่งร้อยเลเวลเนาะตามที่เขากำหนดนะครับ ขั้นตอนสำคัญที่ต้องทำนะครับ หลังจากเปิดแอปแล้วเนี่ยให้กลับไปที่ Offer คลิกไอคอนข้อเสนอในส่วนเล่นต่อนะครับ หรือไปที่หน้าสถานะรางวัลตรวจสอบสถานะว่าได้เปลี่ยนเป็นเล่นต่อไปเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะทำการดำเนินการต่อนะครับ อันนี้เราจะต้องดูในส่วนของภารกิจแล้วก็ข้อเงื่อนไขต่างๆ ในการเล่นด้วยนะ บางคนไม่เข้าใจดาวน์โหลดเล่นแล้วนะครับ ไม่เห็นได้รับคะแนน อันนี้ต้องมาดูเงื่อนไขด้วยนะครับ และก็การรับรางวัลโดยเล่นการเล่นเนี่ยถึงสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยเลเวลนะครับ ก็จะมีขีดจำกัดรายวันจะรีเซ็ตทุกวันในเวลา เก้า เก้าโมงหลังเที่ยงนะครับ ผมก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนหรือเปล่านะครับ น่าจะเที่ยงคืนเนาะ กฎเกณฑ์การเข้าร่วมนะครับ เป็นผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นทำภารกิจให้สำเร็จภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปมาแล้วเนาะ ประมาณนี้ก็ดูแอปต่างๆที่เราสนใจและกันเนาะในการเล่นเกมนะครับ ต่อไปตัวที่สามนะครับผมกดเข้าไปนะ อันนี้เนี่ยก็ หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้เราก็จะต้องดูว่ามันทำภารกิจอะไรบ้าง ดาวน์โหลดติดตั้งเนาะในการทำภารกิจนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมคิดว่าแอปนี้น่าจะเป็นในเครือข่ายของแอปนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าทั้งสามแอปนี้เนี่ยในเครือข่ายเดียวกันแล้วก็เคยรีวิวไปแล้วนะ ทั้งสามแอปนี้เลย ต่อไปนะครับ อันที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อเนาะ สามารถเข้าไปหมุนวงล้อเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับเหรียญทองที่มันขึ้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถกดรับได้เลย การอ่านนิยายนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านด้านล่างได้เลยนะ ในหน้าจอเนี่ยมันอาจจะเป็นขึ้นสีดำนะ เพราะว่ามันไม่สามารถอัดบันทึกหน้าจอได้นะครับ มันมีลิขสิทธิ์อยู่ คะแนนที่เราจะได้รับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับ ต่อไปเป็นอันดับในเรื่องของนิยายนะครับที่เราสามารถเข้ามาดูได้ว่าเรื่องไหนเป็นยอดนิยมนะครับ เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมให้เราเข้าร่วมตรงหน้านี้ด้วยนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีคำเชิญนะครับ แล้วก็งาน ห้าร้อย คะแนนนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน แต้มเนี่ยจะเป็นการส่งคำเชิญหรือว่าแนะนำเชิญชวนเพื่อนนั่นเอง ทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดนะครับ กดคัดลอกรหัสตรงนี้นำไปโพสต์นำไปแชร์แนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ เฉพาะประเทศไทย กิจกรรมจัดอันดับเงินสดนะครับ เงินรางวัลรวมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แจกทั้งหมด ยี่สิบ อันดับแรก หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับเขาก็จะมีตามนี้เลย อันดับหนึ่งนะครับ ถ้าคุณติดอันดับหนึ่งได้เนี่ยคุณจะได้รับไปที่ หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกแค่ ห้า วันทำการเนาะในการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ กิจกรรมก็คือเราจะต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยให้ติดอันดับ หนึ่งถึงยี่สิบ ให้ได้นะครับ ถ้าเราติดอันดับเนี่ยเราก็จะได้รับเงินรางวัลไปเนาะ เราก็มาดูว่าคู่แข่งที่เขาติดอันดับอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาเชิญเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับ อันนี้นะครับ อันดับหนึ่งเชิญไปแล้ว ห้าพัน คนนะ ถือว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ สิบห้า นะ ก็ติดหนึ่งในยี่สิบ อยู่นะครับ จะได้รับรางวัลอยู่ที่สามเหรียญนะครับผม สาม ดอลลาร์เนาะ ถ้าเราช้านะครับ เราไม่ได้ทำต่อเนี่ย เหลือเวลาอีก ห้า วันเราอาจจะตกหล่นอันดับไปได้นะ หรือว่าจะโดนแซงนั่นเองนะครับ อันนี้เราสามารถทำได้เลยนะครับ ต่อไปรายการโปรดนะครับ ผมก็เป็นการติดอันดับในส่วนของเรื่องนิยายนะครับ ที่เราอ่านยังไม่จบแล้วก็มาติ๊กไว้เป็นรายการโปรดนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานสำหรับยอดเงินที่ถอนไป สี่ร้อย บาท ได้รับแล้วเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ